สวัสดีครับสาระพันคลิป เดี๋ยว เผอิญ กำลังจะต่อไฟเบรกนะครับ ใส่รถพ่วงข้างนะครับ LED ที่ออเดอร์มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ Lazada Shopee อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะขายเป็นม้วน แบบนี้นะครับแล้วก็จะตัดใส่รถ ในความยาวที่เราต้องการนะครับดูเหมือนจะไม่กินไฟนะครับพอรู้สึกว่าหลอดมันเยอะนะครับสีแดงนะครับ ก็จะมี เท่าที่ดูภายนอกนะครับก็จะมีตัวต้านทานมีอะไรต่อมาเสร็จสับก็คือปล่อยไฟ12โวลต์เข้าไปได้เลยนะครับ ก็คือต่อใส่ไฟเบรกนะครับ ทีนี้รถเครื่องไฟเบรกก็ที่เคยดูหลายๆคลิปนะครับก็จะซ้ำให้หน่อยนะครับ ก็จะมี stop เบรกนะครับ stop เบรกเขาเรียก stop เบรกนะครับของเบรกหน้าก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้ากดคือจากนะครับถ้าปล่อยนี้ก็คือเรากำเบรกตัวนี้ก็จะจากทำให้ contact อยู่ข้างใน limit switch ตัวนี้เชื่อมต่อหากันนะครับไฟวิ่งผ่านได้ วงจร มาทบทวนหน่อยนะครับ วงจรไฟ เบรกนะครับ ไฟจากแหล่งจ่ายแบตเตอรี่นะครับจากแผ่นชาร์จก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมาอยู่รวมกันอยู่ช่วงนี้แล้วก็จ่ายมานะครับ มาผ่านถ้าเป็น Honda นะครับ มาเส้นสีแดงนะครับ Honda เทน่าก็ที่กำลังจะถ่ายทำนะครับ Honda เทน่าสีแดงนะครับผ่านสวิตช์กุญแจนะครับสวิตช์กุญแจมี 3-4 เส้นแต่เอามาเส้นเดียวนะครับ เป็นเมนสีดำนะครับเป็นสีดำ ก็จะต่อมาลักษณะสวิตช์เบรกหน้ากับเบรกหลังก็จะทำเป็นขนานนะครับ ทำแบบนี้ เขาจะต่อแบบนี้นะครับ ไฟก็จะวิ่งไปรอนะครับรอทั้ง2จุดทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับ ก็คือสีดำไปรอนะครับ ถ้าการเบรกหน้าปุ๊บ ไฟก็จะข้าม contact ไปออกเป็น สีเขียวเหลืองนะครับ สายไฟเบรกรุ่นก่อน Honda เทน่านะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ กำพร้อมกันอันนี้เฉพาะไฟบวกนะครับ ควบคุมเฉพาะไฟบวกนะครับ เราจะ ทั้งเบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นไฟบวกเหมือนกันนะครับ ก็จะวิ่งข้ามมาสีเขียวหรือปากกาเน้นข้อความนะครับ ไปเลยนะครับไป ก็จะไปหลอดไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกนะครับ หลอดไฟท้ายมี2ไส้นะครับ ไฟเบรกกับไฟหรี่อยู่หลอดเดียวกันไฟหรี่ก็เขียนโชว์ไว้เฉยๆนะครับ ลงกราวร่วมสีเขียวนะครับ ครบวงจรหลอดไฟฟ้าก็ติดนั่นเองลงคำว่ากราวนี่ก็แบตเตอรี่ขั้วลบก็ลงโครงแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็วิ่งหากันอยู่แล้วนะครับครบวงจร แต่ทีนี้ LED ก็จะมาต่อขนานนะครับ ต่อออกมาเลยนะครับ ที่เขาทำมาขายนะครับ มีขั้วนะครับ ต้องใส่ให้ถูกขั้ว เท่าที่ดูก็คือทำสายไฟมาให้ด้วยเป็น แดงบวกดำลบนะครับ แล้วก็แดงนี่ไปต่อใส่เส้น เขียว เหลืองนะครับ ซึ่งเป็นสายสีสายของเทน่านะครับ ผ่าน หลอดลงกราวเส้นสีดำก็ต่อลงโครงนะครับหรือต่อขั้วลบแบตเตอรี่ เราก็จะไปหาจุดจ้ำนะครับ หลอด LED ก็จะติดพร้อมกับหลอดไฟเบรกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวรถนะครับ นี่นะครับรถพ่วงข้าง คันเก่งนะครับ ก็ต่อยาวแบบนี้เลยหลายหลอดเลยนะครับ กินไฟพอสมควร ก็จะต่อลอดเข้ามาด้านในนะครับ เพื่อ อย่างนี้เพื่อให้ง่ายต่อการต่อนะครับ สายนี้ผมก็จะต่อลงมา อย่างนี้นะครับ ตามเสา ก็จะเข้าไปเชื่อมกับ แจ็ค นะครับ สายไฟเบรกเขียวเหลืองเส้นนี้นะครับ แล้วก็ลงกราวเส้นหนึ่งนั่นเองนะครับ ยังไม่เรียบร้อยดีก็เลยไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ตอนนี้ติดเกียร์หนึ่งอยู่นะครับ เบรกหน้ามีปัญหากำลังจะเปลี่ยนนะครับ limit switch อยู่ตรงนี้นะครับโนวา นี่นะครับเคอะ ไปหมดเลยอายุนานแล้วนะครับ ก็จะถอดเปลี่ยนนะครับ แต่เบรกหลังยังเบรกหลังก็คือตรงนี้ นะครับสต็อปเบรกหลัง ก็ใช้กันหลากหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวผมกดเบรกนะครับ อันนี้ที่พับมาข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาทับ ผู้ช่วยไม่อยู่นะครับ นี่นะครับก็จะแดงยาวประมาณนี้นะครับ รถมีหลังคานะครับ พร้อมกับไฟเบรกเดิมนะครับ ครับการวัด limit switch ตัวนี้บอบบางอาจจะเสียง่ายนะครับเราก็ตั้งค่า โอห์มมิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์นะครับไปที่โอห์มนะครับเดี๋ยวซูมหน่อยนะครับ ตัวนี้โอห์มคูณ1ก็ได้นะครับคูณอะไรก็ได้เราแค่ดูว่าสวิตช์ยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็เช็คนะครับ zero เช็คเข็มว่าสายไม่มีปัญหาสายมิเตอร์ไม่มีปัญหาเช็คเลยครับขั้วไหนก็ได้นะครับ มือเบรกก็จะกดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ปล่อยอิสระก็คือกำเบรกนั่นเองนะครับเข็มจะต้องขึ้นนะครับถ้าสวิตช์ใช้งานได้เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้ากำเบรกถ้าเบรกปล่อยเบรกนะครับ ขาเบรกก็จะมากดปุ่มนี้นะครับทำให้ สวิตช์จากกันนะครับ ไฟก็วิ่งผ่านไม่ได้นั่นเอง ง่ายๆนะครับเผื่อ บางท่านก็ยังไม่รู้นะครับเผื่อท่านที่รู้แล้วก็แล้วไปนะครับ แต่ว่า เป็นแนวทางเป็นไอเดียในการความสวยงามสำหรับ ความปลอดภัยรถพ่วงข้างเยอะนะครับอาจจะไม่ได้ติดตั้งหลังคาไม่มีหลังคาก็หาที่ติดเอานะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวนี้ก่อนตัวนี้มีปัญหาแล้วจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับของเก่าที่ถอดมาอาจ จะไม่เสียข้างในนะครับอาจจะเป็นตะกันตรงนี้ฉีดโซเนกหน่อยนะครับมันดำๆอย่างนี้ก็คือไฟอาจจะอาร์คตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่สวิตช์ข้างในไม่เสียก็ เปลี่ยนไปเลยนะครับตัดปัญหา เดี๋ยววัดดูอีกทีนะครับ ใช่จริงๆครับก็คือสวิตช์ไม่เสียแต่ ตรงขาเขามีตะกันนะครับไฟวิ่งผ่านลำบากอาจจะใช้คัตเตอร์ขูดหน่อยก็ ใช้ได้นะครับ สำหรับงานซ่อมนะครับงานซ่อมก็ save ให้ลูกค้าได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่กี่ตังค์หรอกครับแต่ว่ามันก็บวกค่าแรงค่าอะไรเข้าไปก็ ลูกค้าก็จะประทับใจนะครับต้องวัดเป็นนะครับก็คือ ตั้งโอห์มนะครับวัดความต้านทานนะครับ หลักการก็คือในวงจรก็คือเป็นสวิตช์ ต่อขนานกันหน้าหลังแค่นั้นเองนะครับ วงจรนี้ก็คงจะเข้าใจนะครับไม่น่าจะมีปัญหา หลายคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู ว่าใช้งานได้ยังไงนะครับ ตอนนี้รถคันนี้ใส่ LED ไปเยอะก็ เพิ่มความสวยงามนะครับ สวิตช์ที่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าหากเป็นตะกันอย่างนี้เราก็อาจจะใช้ครีมนะครับ ครีมบีบๆหน่อยมันหลวมนะครับ มันไฟมันอาร์คนะครับ แล้วกำเบรกดูนะครับ ดูหลอดโน้นนะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ตอนกลางคืนกลางวันก็ ชัดเจนนะครับ แสงชัดเจนดีนะครับ เพราะว่าหลอดเดิมเล็กนิดเดียว อันนี้กว้างเป็นเมตรเลยนะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับแฟนคลับที่ติดตามสาระพันคลิปนะครับ เผื่อบางท่านยังต่อไม่เป็นนะครับ ก็ เป็นไอเดียเป็นไกด์นำก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับสาระพันคลิป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังมีอยู่ในช่วงของวงจรจุดระเบิดอยู่นะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ